บักเขือนกต้มแล้วแล้วเด้อจ้าเด้อบักเขือ ต้มให้มันเปื่อยๆแหน่ บัดนี้ก็สิต้มเห็ดฟางเด้อจ้า นี่สิต้มเห็ดเห็ดฟางเอาเห็ดฟางใส่นำจ้ะ นี่จังเนี่ย หั่นเป็นชิ้นน้อยๆเด้อจ้าเห็ดฟางแหม ซื้อไว้แต่สองมื้อก่อนพู้นจ้ะ มันบ่ได้มีเวลาเฮ็ดเนาะเฮ็ดงาน สองวันหรือมื้อวานนี่แหละจ้ะแต่ว่ามันเก็บได้บ่โดนเห็ดฟางเห็นบ่ แช่เย็นแหน่ก็อั่น แช่เย็นไว้แหน่มันก็อันนี้ล่ะ ออกน้ำออกน้ำดำล่ะเห็นบ่เดี๋ยวสิเอาไปต้ม ต้มเลยเด้อจ้าเด้อต้มโลด หัวพริกเด้อจ้า
อันนี้แม่จะทำอะไรพี่
ซุปมะเขือเด้ <laughs> พริกกระเด็นใส่ <laughs> พริกกระเด็นใส่เด้อจ้าพี่น้อง
จะเดินทีตกใจเลยน่ากลัว
<laughs> น่ากลัววะ สิซุปมะเขือจ้ะสิซุปมะเขือ อันน้องเกดเพิ่นเพิ่งมาเพิ่นไปเอาน้องมาเพิ่นบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกิน หัวพริกแล้วก็เอามาตำนะจ้าพี่น้อง ตำพริก มื้อเช้าก็กินจั่งซี้แหล้วเนาะจ้าเนาะจักสิกินหยัง ตำพริกแล้วก็ใส่บักเขือ ใส่บักเขือเลยเด้อจ้ะ
มะเขือนุ่มๆ
เก็บมาจากต้นใหม่ใหม่มันก็สิหวานแหน่แหละ ซุปบักเขือนกขอบอกก่อนเด้อว่าอย่าไปใส่เผ็ดหลาย ถ้าใส่เผ็ดหลายแล้วมันสิบ่แซ่บ บ่ต้องไปใส่เผ็ด แล้วก็ใส่เห็ด เห็ดฟางเด้อจ้ะ ใส่เห็ดฟาง กินได้ทั้งบ้านเลยเด้อจ้ะนี่ อยู่สิบคนก็กินได้สิบคนพู้นแหละ ตำแล้วก็ปรุงรสนะจ้า ใส่หมดห่อเลยเด้อชูรสมันเหลือหน่อย มันสิบ่แซ่บ ใส่น้ำปลาแดกนิดนึงนะจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำปลา บ่มีใบอิหยังใส่เลย บ่มีผัก ใบแมงอันใบแมงลักก็บ่มีใส่ เดี๋ยวซิมดูก่อนเด้อ อืมแซ่บแล้วจ้ะเดี๋ยวไปกินกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซุปมะเขือกันแล้วแล้วจ้าเด้อ ใส่เห็ดฟางนะจ้า ก่อนสิไปกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นกน้ำนะจ้ามาจ้ามากินน้ำกันจ้า
น่ากินมากเลย
น้องเกดเพิ่นว่าเพิ่นบ่หิวข้าวเช้าแม่เพิ่นบ่ค่อยกินข้าวเช้า กินสักสองคำก็ยังดีอะลูกอะ
หอม <laughs>
ไปตาแซ่บแล้วจ้ะ เห็นบ่ อืม อืม อืมอร่อยอืมเอาช้อนตัก แซ่บเด้อจ้ะเด้อแซ่บ สตอแกะกินว่าหั่น แกะกินก่อนสิท้ายคลิป อดใจบ่ไหว
เผ็ด
ใส่พริกแห้งนำเด้อจ้ะพริกแห้งนำ เพราะว่าถ้าเกิดใส่แต่พริกขี้หนูบ่เผ็ดดอก แต่มันก็บ่เผ็ดแห้งดอกจ้ะ น้องเกดเพิ่นบ่หิว ถ้าเพิ่นหิวนะเพิ่นสิ โอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่
แกไม่ค่อยหิวเลย <laughs> กินแล้วส่งตำก็ยังดี
กินจักสองตำเพิ่นว่า <laughs> เว้ากับบ่ชัด <laughs> สองตำเด้อพี่น้อง
สอง
บักเขือมันหวานไหมจ้ะเพราะว่ามันใหม่ๆเลยเนาะ นี่
สดๆใหม่ๆ
เห็ดเนี่ย อืม จัดเนาะ อืม ครับหมู มะเขือบ่ได้ฉีดยาเด้อจ้ะ ปล่อยธรรมชาติ บ่มีสารเคมี บ่คือบ่คือมะเขือตลาดเด้อ ก็แม่นแล้วเนาะเขาบ่ฉีดยามันก็บ่งามเนาะจ้ะ เก็บพอได้ ยี่สิบบาท อันนี้เด็กหน่อยก็เอาแล้วเนาะจ้ะเนาะดีฟ้าบ่ได้เฮ็ดหยังเลย เฮ็ดทุกอย่างอะ เฮ็ดบ่โลดจ้ะงานบ่ตายดอก สู้ตายอยู่แล้วเนาะเรื่องงาน บ่มีผู้ใดเฮ็ดสู้นกได้ดอก เห็นป่วยเป็นโรคจั่งซี้เฮ็ด อดทนแท้เด้อ ต้องสู้ บ่สู้บ่ได้
เริ่มอิ่มแล้ว
กินก็นั่งเฝ้า เพิ่นบ่ค่อยกินข้าวเช้า เราก็บ่เคยกินข้าวเช้าดอก กินแต่บ่หลาย เดี๋ยวมันจะบ่มีคลิปลงแล้วจ้ะ ก็สิได้นอนกับเที่ยงบ่ายพุ่นล่ะจ้ะ เที่ยงบ่าย นอนแล้วโทรศัพท์ก็เซ็ตลูกสาวเด้อเอาไปเล่น ลูกชายบ่นอนก็นอนบ่ได้ เอาให้เพิ่นนอน คนที่เพิ่นอยู่แถวบ้านนกอะ เพิ่นรู้หมดแหละว่านกเฮ็ดงานเก่งบ่เก่ง มันจะคนเขาชมแหละว่าเฮ็ดงานเก่ง เห็นต้นน้อยๆแต่ว่าแบบ อดทนนะ ลากขี้ยางตามอันเนินเนินเนาะจ้ะเนาะเนินปลายางเลย มันจะเป็นเนินสูงแบบเนี้ยแบบเนี้ย มันจะเป็นเขาเขาบอกแม่นแต่มันเป็นเนินไหมเนินกระโดด ลากที่หนึ่งก็ประมาณยี่สิบกิโลนะขี้ยางกระสอบหนึ่งได้กระสอบใส่เข่าแม่จ้ะกระสอบใส่เข่าใหญ่ๆอ่ะ แล้วเวลานกคาย นก ได้แค่นกสีท่าให้เบิ่งเลย ผมไม่ได้แค่ง่ายดอกจ้ะเพราะว่ามันบ่ออก เมื่อก็เปิดวันที่เท่าไหร่จำไม่ได้ จำไม่ได้ว่าเปิดเปิดวันอีหยังนี่แหละ
ไม่อิ่ม
จะอิ่มแล้วอีปั้นก็อิ่มแล้ว
พ่อแม่ไม่ค่อยชอบกินข้าวเหนียวใช่ไหม
อืม มันขันยาหลายไปเลย เวลามันปวดท้องเนี่ยขันยองออก ไม่ง่วงนอนนะ มันที่กระไรแห้งๆมันเหมือนแบบจะเบื่อจะเมาไหมพี่น้อง <laughs> มีไผเป็นคือนกบ่
มอง มองแล้วง่วงปวดหัว
อืม คือก็อึมหอดเที่ยงอยู่แล้ว เย็นกินอีกเทื่อนึง นกคลอดลูกเลย เงินกับกวนแล้วก็เฮ็ดงานแล้ว บ่ได้พักดอก ต้องเฮ็ดจ้ะบ่เฮ็ดลูกสิเอาหยังกินเนาะ นกสู้อยู่แล้วเฮ็ดงานบ่ต้องห่วง บ่มีผู้ใดอดทนได้ส่ำนกดอก อิ่มหมดแล้วจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้นกก็ฝากไว้แค่นี้แล้วจ้ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นกกับลูกนะจ้ะเด้อบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ
เอาไว้พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า